หวัดดีจ้า เพื่อนๆพี่น้องทุกคนเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อจ้าเด้อ คือมืดมืดพี่น้องจ้าเห็นกันบ่ มาจ้ะเพื่อนๆทุกคน มันมืดมืดมันจังไดดอก แดดมันส่องพี่น้องจ้ามันค่ำแล้วนะ6 โมงแลงล่ะ แต่แดดมันส่อง มื้อนี้เล็กได้ตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องจ๋า ตำมะละกอเด้อจ้าเด้อ ตำบักหุ่ง ตามด้วย หมูย่าง เล็กลองเฮ็ดเบิง เฮ็ดหมูย่างเป็นใหม่ๆจังซี้นะ แต่ว่าเล็กย่างเตานี่พี่น้องจ๋า ย่างเตากระทะ มันเลยเป็นแบบนี้ เพราะว่า มันยังหนาวอยู่จ้ะพี่น้องหนาวอยู่มาเด้อกินก่อนเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อายห่วยๆโอ้ยแกบ่ได้ดอกฮ้อนแฮงพี่น้อง ชิมเบิ่ง หมูย่างก่อน ข้าวเหนียวหมูย่างอันไม้ละ5 บาท แซ่บเนาะ เล็กเอาหมูให้แฟนเล็กไปกินนำพี่น้องเพิ่นมัก แซ่บเพิ่นว่า เพิ่นสิกินตำบักหุ่งนำเล็กเล็กบอกว่ามันเผ็ดพี่น้อง เพิ่นกินได้อยู่นะ ใส่บักพริกหน่วยหนึ่ง กินได้ตัวนี้มันใส่ตั้ง10กว่าหน่วยต้องกินบ่ได้ดอก ตำให้เพิ่นต้อง บ่ต้องใส่พริกเอาแบบดอกพริกข่าโคกอะ ที่เราตำแล้วค่อยตำให้เพิ่น พอดี ได้เห็นมันเป็นตากินพี่น้อง มันละหวานด้วยล่ะค่ะ บ่เคยมากินจักเทื่อ หวานหวานแซ่บ มันออกเผ็ดหน่อยๆ ทางพริกพี่น้อง คือว่าออกหวาน คันย่างถ่านคือสิแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ นี่มันแซ่บเนาะพี่น้อง จ้ำก็แซ่บ ทุยก็แซ่บพี่น้อง ทำยังไง หมูย่าง แซ่บอีหลีพี่น้อง เล็กก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเล็กเบิ่งแน่ YouTube เขาเลย มักตามเขาพี่น้อง แซ่บแฮง อายมันแล้วพี่น้องแซ่บแฮง ส้มตำกินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ แซ่บทุกอย่าง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ